สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเราสำหรับน้องต้นข้าวเมื่อวานหรือเมื่อคืนนะครับก็น้องมีงานแสดงที่งานสิงหาพาแม่ทำบุญวัดสี่หมื่น ตำบลสี่หมื่นอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็นะครับก่อนที่น้องจะไป แสดงเนาะเนาะนะครับน้องก็ได้เดินทางไปล่วงหน้าเรียกได้ว่าเวลาสองทุ่มก็คือเป็นเวลาแสดงของน้องจริงๆแต่น้องก็เดินทางล่วงหน้าไปก่อนนะครับในช่วงเย็นนะครับ เรียกได้ว่าน้องก็ไปทำบุญนะร่วมทำบุญกับ ทางวงศรสุพรรณโชว์นะครับก็คือ ทำบุญนะครับที่วัดแล้วก็ แจกของรางวัลแจกเงินนะครับให้กับเด็กๆนะครับกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี มารอเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะได้ เอ่อทำบุญร่วมกับน้องรวมถึงเอ่อกลุ่มพลังเงียบนะนะครับที่ร่วมทำบุญนะร่วมบริจาคเงินและทำบุญร่วมกับทางน้องนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะนะครับก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ให้กับน้องนะครับและทุกๆคนนะที่มีส่วนร่วมในการสร้างบุญกุศลครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่า นอกจากน้องจะได้เป็นผู้ดีได้รับน้องก็ยังเป็นผู้ที่ให้ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับหลายๆคนนะครับที่จะต้องเอ่อรู้รู้จักทำความดีกับสังคมแบบนี้เนาะนะครับยังไงก็ผ่านไปเนาะสำหรับเรื่องของการทำบุญของน้องเนาะแล้วก็มาต่อกันที่ช่วง เอ่อสองทุ่มนะยี่สิบนาฬิกานะครับน้องก็ได้ไปขึ้นแสดงโชว์ร่วมกับวงศรสุพรรณโชว์นะเรียกได้ว่าก็เป็น วงดนตรีสดที่เล่นเพลงหรือเล่นดนตรีได้ดีมากๆนะซึ่งเอสก็ชอบนะนะครับสำหรับ วงศรสุพรรณโชว์นะนะครับไม่ว่าจะเล่นเพลงไหนเพราะไปหมดนะ มันเข้ากันกับเสียงร้องของน้องนะครับสำหรับเมื่อวานเรียกได้ว่า ลุคของน้องมาก็ผมสั้นนะครับสไตล์เดิมแต่ว่า รู้สึกน้องจะแต่ง ชุดดูเรียบร้อยแล้วก็แต่งเหมือนแต่งหน้านิดๆนะนะครับทำให้หน้าของน้องดูโดดเด่นขึ้นมานะสำหรับเมื่อวานเรียกได้ว่าดูดีนะนะครับ แล้วก็การร้องเพลง ถือได้ว่าเมื่อวานทำได้ดีมากๆนะเรียกได้ว่า เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะนะครับเสียงของน้องมาแล้วก็โอ้โหโชว์พลังเสียงแบบพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่หน้าเวทีเรียกได้ว่า คนลุกกันเป็นแถวอ่ะนะครับเพราะว่าเสียงของน้องเมื่อวานร้องเพลงได้ดีมากๆนะสำหรับเมื่อวานน้องรู้สึกจะ เอ่อมีความตั้งใจในการร้องเพลงมากขึ้นนะนะครับสำหรับเมื่อวานทำให้การแสดงหรือการโชว์ออกมาได้ดีมากๆนะนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ น้องก็นำบทเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงหลายเพลงเลยนะครับมาขับร้องนะนะครับสำหรับเมื่อวานก็มีแล้วก็มี เพลงของศิลปินท่านอื่นๆอีกนะนะครับ ก็ความประทับใจนะของพ่อแม่ที่เอ่อพากันซื้อบัตรนะนะครับ เมื่อวานเป็นงานที่เหมือนเก็บเงินนะผ่านซื้อบัตรผ่านประตูเข้ามา ซึ่งเรียกได้ว่ามีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ หน้าเวทีก็มาให้กำลังใจโหนะครับ ก็น้องก็ได้รับมาลัยจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กันแบบเต็มคอแล้วก็เต็มหัวด้วยนะ เพราะว่ามีมงกุฎตั้งหลายอันนะนะครับสำหรับเมื่อวานเรียกได้ว่าใส่ไม่ถูกเลยไม่รู้จะใส่อะไรก่อนนะครับ <laughs> ก็ เรียกได้ว่าน้องก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเนาะสำหรับมงกุฎแล้วก็เรียกได้ว่าน้องก็เป็นขวัญใจของ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่ทั่วทุกคนเห็นนะนะครับ ไม่ว่าจะ อยู่ที่ไหนนะครับ น้องก็จะมีคนชื่นชอบเยอะนะ ด้วยความเป็นศิลปินที่น้องมีนะ และน้องก็เป็นตัวของตัวเองแบบนี้นะครับ ที่ทำให้หลายๆคนนะครับหลงรักในความเป็นตัวตนของน้องนะครับ ซึ่งก็หวังว่าน้องคงจะรักษาความเป็นตัวเองแบบนี้ไปนานๆนะนะครับ ก็หลังจากน้องแสดงนะครับจบนะครับ ก็ถ่ายรูปนะสำหรับเมื่อวานก็มีการถ่ายรูปเนาะนะครับสำหรับเมื่อวาน ก็มีเอ่อรู้สึกจะมีคุณพ่อก๊อฟนะที่เป็นพ่อของน้องนะครับ เดินทางมาด้วยนะ เรียกได้ว่าเหมือนเป็น หนึ่งในทีมงานแล้วแหละ ถ้าดูตามนี้นะนะครับ ก็มาประกบและคอยดูแลอยู่ใกล้ๆนะนะครับ ก็เรียกได้ว่าสำหรับช่วงถ่ายรูปก็เป็นการที่ถือไฟให้กับลูกสาวแล้วก็ มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็พากันถ่ายรูปนะนะสำหรับเมื่อวานก็เรียกได้ว่าคนก็เยอะนะ เรียกได้ว่าหลักร้อยเลยแหละนะครับ กว่าจะถ่ายเสร็จก็ นะครับใช้เวลา ครึ่งชั่วโมงได้นะ ตามที่เอสนั่งดูนะนะครับ แล้วก็หลังจากจบน้องก็มาโพสต์ข้อความซึ้งๆถึงพ่อแม่ เอฟ ซี ดังนี้ครับ หนูขอขอบพระคุณเจ้าภาพ ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวดำเนินสะดวก ชาวราชบุรี ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดใกล้ๆที่ได้เดินทางมาเป็นกำลังใจให้หนู สนับสนุนหนูหน้าเวทีวัดสี่หมื่นกันอย่างหนาแน่นมากๆ ขอบคุณที่รวม บุญกับหนูด้วยนะคะ และขอบคุณพระคุณไปยัง เอฟ ซี แฟนเพลงทั่วประเทศไทยและในต่างประเทศที่เฝ้าคอยติดตาม support หนูอยู่ทางแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะคะ แฮชแท็กต้นข้าวสุปรียานะครับ ก็เป็นโพสต์แบบนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับที่น้องนะครับมาแสดงนะนะครับ หลังจากที่น้องมาแสดงน้องก็จะมาโพสต์ขอบคุณเจ้าภาพและพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอ่อทั้งในประเทศและต่างประเทศนะนะครับ ก็คือความน่ารักของน้องต้นข้าวนะครับ ที่ไม่เคยลืมนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับนะครับ ก็เรียกได้ว่าสำหรับน้องนะครับเอ่องานแสดงนะที่ผ่านมานะก็สำหรับวันนี้นะ รู้สึกจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด น้องจะไม่มีนะครับ ตามตารางงานน้องจะหยุดไปหนึ่งวันนะครับ พักผ่อนนะนะครับก็เรียกได้ว่าน้องก็มีเรียนด้วยแหละนะ ก็ยังติดเรียนหนังสือแล้วก็ยังรู้สึกจะทำการบ้านนะนะครับทำการบ้านอาจจะไม่ทันเพื่อนอะไรอย่างนี้นะก็ต้องเอ่อใช้เวลานะให้เวลากับการศึกษา หน้าที่หลักของน้องจริงๆน้องก็คือเป็นนักเรียนนะนะครับ น้องเคยพูดอยู่นะครับว่าน้องจะเป็นนักเรียนนะให้ความสนใจหรือตั้งใจเรียนเป็นหลักนะครับ ส่วนการร้องเพลงก็เป็นเหมือนอาชีพรองลงมานะเป็นอาชีพเสริมละกันนะนะครับเพื่อหารายได้ของน้องนะก็เป็นคำพูดของน้องนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอนาคตก็ต้องเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วเนาะการร้องเพลงนะนะครับ เรียกได้ว่าพรสวรรค์ที่มีของน้องนะครับ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์และสิ่งที่หายากมากๆนะสำหรับวงการเพลงเมืองไทยนะนะครับ ถ้าเกิดน้องไม่ร้องเพลงนะในอนาคตน้องจะไปทำอย่างอื่นนี่มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะนะครับ ยังไงก็ขอให้น้องนะนะครับ ร้องเพลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะนะครับ ถึงแม้น้องจะให้ความสนใจการเรียนมากๆ แต่ก็อยากให้น้องนะครับเอ่อสนใจเรื่องการร้องเพลงมากเช่นกัน เพราะว่ามันจะต้องเป็นอาชีพที่มั่นคงและแน่นอนของน้องแน่นอนนะและสร้างรายได้ให้กับน้องได้อย่างมหาศาลนะนะครับ ก็เรียกได้ว่าการร้องเพลงก็ทำให้ชีวิตของน้องดีขึ้นนั่นแหละนะครับ ทุกวันนี้สิ่งที่น้องได้มาก็คือมาจากการร้องเพลงนะครับ แต่ว่าการเล่าเรียนหรือการศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญนะกับเอ่อมนุษย์เราทุกวันนี้นะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้ว ยังไงก็ไม่ทิ้งก็คือว่าดีแล้วนะครับ ที่น้องคิดได้นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากนะ เอฟ ซี ของน้องเข้ามา กดติดตามและติชมช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลาไปแล้ว สวัสดีครับ